รีวิวค่าพลัง Insigne Blitz Curler นะถ้าอวตารรวม booster แล้วนะครับที่ หนึ่งร้อยสี่ แต่ว่าทำตาน หนึ่งร้อยห้า ได้นะครับค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงบอลของบอลโอ้โหเลี้ยงบอลนี่คือดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ speed ต้น balance นะเสียดายนะการทำเกมรุกน่าจะ เก้าสิบ นะแล้วเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่ผมเสียดายเลยความเร็ว kicking power stamina สามส่วนนี้อีกแค่ไม่กี่แต้มนะก็ เก้าสิบ แล้วครับจ่ายบอลใช้ได้อยู่นะจบสกอร์ก็กลางๆเออก็โอเคอยู่ไม่แย่นะแต่ว่าจุดอ่อนเลยคืออากาศยานนะที่แบบน้อยมากนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยคือส่วนสูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะถือว่าตัวเล็กมากนะครับผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่านะครับที่มาเมื่อภาคที่แล้วให้ดูนะร่างเก่าเนี่ยก็จะเลี้ยงบอลดีกว่านะครับจ่ายบอลก็ดีกว่านะแต่ว่าร่างใหม่จบคมกว่าบวกสามนะครับส่วนถ้าเป็นสภาพร่างกายนี่ชัดเลยว่าร่างใหม่เนี่ยดีกว่าหมดเลยนะครับเปรียบเทียบกับปีกตัวอื่นในเกมดูบ้างนะที่ overall และค่าพลังใกล้เคียงกับเขานะอย่างวินนี่นะก็ Insigne เลี้ยงบอลดีกว่าจ่ายบอลดีกว่านะจบสกอร์เนี่ยเป็นวินนี่คมกว่านะส่วนถ้าเป็นสภาพร่างกายวินนี่เนี่ยเร็วกว่านะแต่ว่าถ้าเป็นเออยิงแรงนะ speed ต้น balance ความอึดเนี่ยก็จะเป็น Insigne นะเฮ้ยถ้าดูเป็นแค่ค่าพลังอ่ะ Insigne ดูเก่งกว่าเลยนะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของเขาแล้วไม่ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไปหนึ่งร้อยห้าเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่า Insigne นะอัพหนึ่งร้อยห้านี่ท้อนะครับท้อใจเลยไปหนึ่งร้อยห้านี่แบบยากเย็นแสนเข็ญนะต้อง boost striker นะคือถ้า boost striker แล้วเราใช้โค้ชอย่างเอ่อโค้ชคนใหม่คาเปโลนี่ไม่ได้นะอินซากิไออินซากิเนี่ยร้อยห้าไม่ได้เพราะว่าอินซากิแปดสิบแปดนะเพราะว่าอินซากิแปดสิบแปดไงถ้าเกิดเราจะร้อยห้าเราต้องใช้กับเบคเคนบาวเออร์คนเดียวเท่านั้นนะหนำซ้ำเนี่ยอัพ auto ก็ไม่ร้อยห้านะต้องโมเครื่องมาเปลี่ยนค่าพลังอีกนะโผเป็นตัวที่ไปร้อยห้านี่ท้อแท้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลดอันนี้นะแล้วก็ลด dribbling เหลือ สิบเอ็ด นะไปเพิ่มการยิงนะให้คมขึ้นนะแบบนี้ได้ร้อยห้าเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนโค้ชให้ดูนะคาเปโลโอ้คาเปโลคนนิยมเนี่ยก็ไม่ร้อยห้านะต้องเป็นเบคเคนเท่านั้นด้วยคือ Insigne เนี่ยนะครับถ้าเกิดดูเป็นแค่ค่าพลังนะจริงๆแล้วคือไม่ได้แย่นะผมเปรียบเทียบค่าพลังกับพวกตัวท็อปๆอย่างพวกวินนี้ให้ดูเห็นไหมเขาก็ดีกว่านะแต่ว่านะพูดตรงๆผมใช้ร่างเก่ามาเนี่ย Insigne เป็นตัวหนึ่งที่เล่นยากนะไม่ใช่ตัวระดับท็อประดับ meta ในเกมแน่นอนนะเล่นยากด้วยความที่สรีระร่างกายอ่ะร้อยหกสิบสามใครได้เล่นนะร่างเก่าจะรู้เลยว่าตัวโคตรเล็กนะเล็กมากเลยอะคือแล้วก็จังหวะการเล่นจังหวะอะไรเงี้ยเล่นนั่นยากแต่ว่าทำพงความพิ้วอ่ะดีไหมก็ดีนะเร็วก็พอสมควรนะแต่ว่าแอบเล่นยากนิดนึงผมสำหรับผมคิดว่าตัวนี้ยังไม่ใช่ระดับตัวท็อปอ่ะนะครับถ้าเกิดข้ามได้ก็ข้ามเถอะหรือใครมีร่างเก่าก็ข้ามได้นะอ่ะมาพูดถึง skill บ้างนะ skill เนี่ย Blitz Curler ใช่ไหมฮะก็แต่ว่าเนี่ยดูค่าพลังเนี่ยจบสกอร์ปั่นโค้งก็ไม่ได้สุดอะไรมากนะยิงแรงก็ประมาณเก้าสิบนะบิดผมว่าก็น่าจะยังบิดได้ไม่ค่อยโหดแหละถ้าเกิดเพิ่ม skill ก็แนะนำ skill ก็โอเคนะเนี่ยมีพวก skill ยิงให้แล้วมี double touch ให้แล้วเพิ่ม sole control ไปนับ gamesmanship เออมีให้แล้วด้วยหู skill นี่ก็ค่อนข้างโอเคนะไม่ได้แย่นะถ้าเล่นปีกผมว่า pinpoint อู้ pinpoint ก็มีอุ้ย skill เนี่ยสวยนะครับก็ Insigne ลองเล่นดูได้แต่ผมคิดว่าน่าจะพวกไม่ติดทีมหลักนะ